เดี๋ยวเรามาดูม้าโยกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเด็ดเลยนะครับ นี่เป็นรุ่นใหญ่ละ ตัวนี้เวลาเราใช้งานยังไม่ได้เสียบ หม้อแปลงนะครับ เสียบผ่านหม้อแปลงก่อนนะครับ ตัวนี้ เวลาใช้งานนะครับ ให้เราใส่ น้ำหนักของเราลงไปนะครับ ว่าน้ำหนักของเราเท่าไหร่ ใครหนักหกสิบห้า เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า ต่ำสุดให้ใส่น้ำหนักได้ตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่สามสิบกิโลนะครับสามสิบกิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ถ้าเรากดค้างมันจะขึ้นทีละห้านะครับ ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ นะครับ ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าหนักแปดสิบ แปดสิบกว่า แปดสิบสามนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีโหมดให้เราเล่นเยอะมากนะครับ มีโหมดให้เราเล่นเยอะมาก นะครับ แล้วก็ อันนี้ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ใครตัวเตี้ยก็ปรับ ให้เตี้ยลงได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้ นี้ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ เราปรับสูงไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูนะครับ สูงต่ำ ตัวนี้น่าจะเป็นระบบ เชิดหน้านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำให้ดูดีกว่าครับ เดี๋ยวอันนี้ ผมเอาเชิด เอาก้มดีกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือกด มันก็จะเห็นไหมครับ มันก็จะ มันก็จะหน้าทิ่มลงนะครับ เห็นไหมตูดเขาก็จะโด่งนะครับ แต่ถ้าเรากดค้างไว้ อันนี้สำหรับ โหมดแมนนวลล่ะครับ วันนี้จะมีโหมดแมนนวลให้เราเล่น นี่ นะครับ เห็นไหมครับ หน้าเชิดตูดต่ำนะครับ แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านนี้ นะครับ เราลองตัวนี้เราเอาลงนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเตี้ยลง นะครับ นี่ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็เวลาเราใส่น้ำหนักเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกโหมดไป นะครับ มันก็จะโยกนะครับ มันจะลองดู มันก็จะมีโหมดให้เราเล่นหลายโหมดนะครับ ปรับระดับความเร็วได้อะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่แล้วแหละ ตัวนี้ที่ญี่ปุ่นหลายหมื่นนะครับ แพงมาก แล้วตัวนี้มันจะดีอย่างตรงที่ว่าเวลาเราเล่นเสร็จไปนะครับ เราเล่นกี่นาทีหรือโหมดไหนอะไรพวกนี้เขาจะบอกว่า เราใช้พลังงานไปกี่แคลอรี่นะครับ เดี๋ยวเราลองดู เราปรับให้มันเร็วขึ้นนิดนึง นะครับ เราปรับให้มันเร็วขึ้น มันก็จะเร็วขึ้นเห็นไหมครับ คือเราปรับให้มันเร็วขึ้นนิดนึงในการอัดวิดีโอดีกว่า ถ้าเกิดเราเลือกโหมดอัตโนมัติมันก็จะไปตาม ตาม ตาม step เขานะครับ สมมติเราเล่นเสร็จปึ๊ก อ่า มันจะแจ้งบอกเราว่าเราเล่นไปเมื่อกี้ใช้พลังงานไปสามแคลอรี่นะครับ ตัวนี้ สภาพสวยนะครับ สภาพยังโอเคเลย ตัวนี้ อาจจะมี รอยขูดตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นรอย ใส่ตู้มา มันก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ